มีปะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้คุณราชานจะ พาไปเที่ยวคาเฟ่อีกแล้วนะครับผม จะอยู่ในอำเภอฝางนะครับผม COMPLEMENT อะไรสักอย่างนี่แหละชื่อนะครับผม เดี๋ยวเราตามไปรู้กันนะครับผม ไป let's go ถูกวะเนี่ย ถ้าไม่ถูกชื่อเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับผม <laughs> ไปเร็วระหว่างที่เราจะไปคาเฟ่แล้วก็คุณราชาจะไปตัดผมก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวไปตัดผม ในร้านก่อน เดี๋ยวไปตัดผมก่อนโหกบกบกบแล้วก็ <laughs> นี่ร้านจะอยู่แถวๆนี้แหละร้านตัดผมไม่รู้จะเปิดไหมวันนี้อ่ะ โอ้ ปิดแล้วเหรออ๋อเปิดนี่ มันก็ตัดผมใช่โอเค ตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วนะครับผม โอ้ยเดี๋ยวต้องตัดผมก่อน ดูกันนะครับ ตอนนี้คนไหม ครับผม มีคนในร้านตัดผมนะครับ ใช่ ตัดผมแล้วหล่อเป็นไงบ้างครับผมหล่อได้ไหม โอ้ใช้ได้อยู่ครับผมร้านนี้ถ้าอะไรมาทางผ่านก็ราชาจะมาตัดเป็นประจำนะครับ โอ้ ใช้ได้ครับไปแล้วครับไป เดี๋ยวไปเที่ยวคาเฟ่กันนะครับผม เดี๋ยวเราอันนี้เราออกมาจากตัวเมืองฝางนะครับผมเดี๋ยวจะเลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวาถ้าตรงก็จะไปปรุงน้ำร้อนนะครับ นี่คนสารไม่ได้ตรงครับผมเลี้ยวขวาครับผมอันนี้ออกมาจากในตัวเมืองฝาง เลี้ยวขวาไป นี่ถึงแนวถ้าเรามาจากในตัวเมืองฝางก็ออกมาสี่แยกแม่ใจเนี่ยนะครับผมแล้วก็ตรงมาอีกนิดหน่อยก็เลี้ยวขวา นี่ ว้าว คนเยอะไหม อ๋อแต่ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับผม เอาละครับผมนี่ก็ถึงแล้ว นี่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับผมเห็นหรือเปล่าอ๋อที่จอดรถกว้างอยู่ เดี๋ยวลงตรงนี้ โอ้มีปล่อยน้ำ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาข้างในนะครับผม นี่เราก็มาดูด้านนอกก่อนชมวิวด้านนอกนี้มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับปลาคาร์ฟสวยๆด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชมวิวนะครับ แล้วก็เดินสำรวจนอกร้านก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งถ่ายรูปเก๋ๆชิคๆด้วยนะครับผม เดินไปสำรวจนอกร้านอีก นี่ร้านหน้าก็จะมีอ่ายน้ำด้วยนะครับผม วันที่โคราชานมานี่ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งด้วยนะครับผมจิบกาแฟถ่ายรูปมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในร้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ไป let's go เข้าไปในร้านก่อนนะครับ ไปดูอาหารจะมีเครื่องดื่มอาหารหลายอย่างนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาในร้านนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม คนไม่ค่อยเยอะนะครับผม ช่วงที่โคราชานเข้ามา บรรยากาศข้างในก็จะแต่งแบบเท่ๆคูลๆมินิมอลหน่อยนะครับ นี่คนก็เริ่มทยอยมาแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ถ้าจะสั่งอาหารเครื่องดื่มก็ต้องไปสั่งหน้าเคาน์เตอร์นะครับ บริการด้วยตัวเองนะครับผม แต่ถ้าตอนเสิร์ฟจะมีพนักงานมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะครับผม ระหว่างที่รอเครื่องดื่มโคราชานก็มาเดินชมวิวด้านนอกนะครับชมปลาคาร์ฟสวยๆนะครับผม วิวข้างนอกสวยมากเลยโดยมีอ่ายน้ำด้วยนะครับ ไม่ปลาคาร์ฟสวยๆมีหลากหลายนะสีนะครับ ตอนนี้ก็ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับผมบรรยากาศข้างนอกก็จะชุ่มฉ่ำเย็นสบายดีนะครับ ก็จะใช้ มุมแบบนี้เลยนะครับ ปล่อยปลาครับ สวยมากครับ สไตล์อย่างนี้ก็สวยนะครับผม ตอนนี้ก็ปังช็อกโกแลตมาถึงแล้วนี่จานสีทองด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวนะครับผม เดี๋ยวโค้ชชาญจะลองดื่มน้ำดูก่อนนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง เหมาะอีล้ำเหลือคุณผู้ชม อร่อยมากครับ ตอนนี้ก็ จะมาชิมปังช็อกโกแลตแล้วนะครับ นี่ช้อนก็จะใส่ถุงแบบนี้นะครับผมช้อนสีทองแค่ช้อนก็อร่อยแล้วนะครับผม เอาละครับ ต่อไปก็จะราดนมข้นแล้วนะครับผมไม่ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดเลยตากล้องใส่ให้หมดเลยเทให้หมดไม่น่ากินไหมครับผมสีสันน่ากินมากเลยนะครับไม่ ต่อไปก็จะชิมแล้วนะครับผม เอาละครับ ต่อไปก็จะชิมช็อกโกแลตก่อนนะครับผม เอาเข้าไป รสชาติเหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม โอ้ อร่อยมากครับ เอาละครับ ครัวรัฐฉานขอชิมอีกคำหนึ่งนะครับผม ช็อกโกแลตกับวิปปิ้งครีมนะครับผม นี่รสชาติจะเป็นยังไง เอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ้ อร่อยครับผม ต่อไปก็จะกินนมปังแล้วนะครับผม มารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อ่ำเข้าไป เต็มปากเต็มคำเลยนะครับผม ขอเช็ดปากก่อนนะครับผม กินนมปังเสร็จแล้วก็ตบด้วยน้ำผึ้งมะนาวนะครับผม ชื่นใจมากเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผู้ชม ฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ